Sound check คนโก้น้องมาซาวแค่แป๊บเดียวทุกคนน้องซาวแค่2เพลง น้องซาวแค่2เพลงเอง แล้วใดๆ มีน้องอยู่คนหนึ่งพ่อแม่พามาเนาะทุกคน น้องน่าจะป่วยอะค่ะถึงขั้นเจาะคอเลยเนาะตอนนั้นตอนนี้เหมือนน้องดีขึ้น แล้วน้องอะชอบพี่นุกพี่ปายน้องติดตามนุกปายมาจาก TikTok จากที่ฟังพ่อแม่น้องพูดนะ จากที่จับใจความได้ค่ะ พ่อแม่น่ารักพามา แล้วน้องอยากเจอพี่นุกพี่ปาย พ่อกับแม่ก็เลยพามาเอ็นดูอ่ะธนดลบอกเสียดายพรุ่งนี้ เป็นคอนคู่พรุ่งนี้พี่ปายถึงจะมาอะไรอย่างเงี้ยน้องก็แบบเสียดายน้องอยากเจอพี่ปาย ธนดลบอกพรุ่งนี้นะอะไรอย่างเงี้ย น่ารักอ่ะเสียดายกับน้อง พ่อเหมือนพ่อบอกว่า จะพาไปหรือเปล่าพรุ่งนี้ไม่แน่ใจพ่อบอกพ่อจำทางไม่ได้พ่อจะไปถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมาก เอ็นดูอ่ะทุกคนน้องบอกอยากเจอพี่ปายธนดลน้องก็น่ารักน้องก็บอกว่า เสียดายวันนี้ไม่มีพี่ปายพรุ่งนี้ถึงจะมีพี่ปายพี่ปายมาพรุ่งนี้ น่ารักเนาะ น้องอุตส่าห์มานั่งรอเสียเขาก็ให้เสียแป่งเขาก็ให้เขาไปเจอน้องน่ารักจริงๆ
เมืองนอนนาเปรียบจันทราเปรียบชะงาย เดือนดับ ลาบลงพี่คงคอยเกิด คอยหาเพียงเธออยากเจอล้นดวงใจ จะร้ายก็ช่างไม่ช่างแม้สิ่งดีใครพี่รักรักเธอกว่าใครต้องตายถ้าไม่มี เธอ ค่ำคืนที่แสนเหงาค่ำคืนที่เหน็บหนาวค่ำคืนที่มีไออุ่นความรักมอบให้กับพวกเรา พบพอกันครับค่ำคืนนี้4 ทุ่มโดยประมาณ นุกธนดลแอนด์ริสแบนเดี๋ยวไว้เจอกันครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวตอนนี้พี่ๆเขาเคลียร์คน
เคลียร์คนออกด้านนอกก่อน
ประมาณนะก่อนเราก็จะมีพี่ น้องน้ำแข็งนะฮะ และก่อนหน้านี้ก็จะมี
เขาเคลียร์คนออกแล้วเดี๋ยวเขาทีนี้เขาจะเริ่มให้คนเข้ามา
ครับผม
คนละ 40,000 บาทนะครับบัตรวันนี้นะครับคนละ 40,000 บาท เข้ามาดูน้ำแข็งกับนุกเขาดนนะครับ
<laughs> คุ้ม
และคนข้างนอกเห็นคราวนี้มันกูไม่ไปแล้วจันกูจะไป เสียแบงค์คนตั้งราคานะครับคนละ 40,000 บาทผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่แพงไม่แพงไม่แพงวันนี้
ไม่แพง
หน้างานครับผม
หน้างานเท่าไหร่ฮะหน้างานเท่าไหร่ครับ
120
อย่าไปหาโมเลย คนเท่าไหร่นะ 120 คนละ120
120 ครับ
บาทจับต้องได้นะครับทุกๆท่านทุกๆคนวัยรุ่นวัยรักวัยเรียนมาร่วมเล่นสงกรานต์กับพวกเรานะครับมีความสุขแน่นอนฝนอย่าห้ามหัวกูซะเนาะวันนี้เนาะ
ครับ ไม่ตกไม่ตกเจ๊กอยปักตะไคร้แล้ว
นี่คือ บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ ถิ่นช้างใหญ่ สุดเท่เหรียญทองโอลิมปิก
โอ้
เอ้าอันนั้นมันขอนแก่นกูเถอะ
คำขวัญได้ไหมคำขวัญคำขวัญ
ไม่ใช่ บอลเลนนะครับบอลเลนเด้ออ่ะเดี๋ยวพอกันเด้อครับโอ้พี่กาดหลายเนาะมื้อนี้เนาะพี่กาดบ่ต้องห่วงหรอกครับอันนุกคาดนเล่นเนี่ยบ่เคยมีคนตีกันตั้งแต่4 ปีแล้วครับ เห็นบุญไหว้กันยุคปีหนึ่งว่ามันคนตีกัน งูเข้ามาในงานครับ
งู
เอาเจอกันครับ4 ทุ่มโดยประมาณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า
อันนี้คือ ก่อนที่น้องเขาจะเข้ามาติดตาม เสียดายพี่ปายไม่ได้มาด้วยพรุ่งนี้พี่ปายพรุ่งนี้ขอนแก่น งานคู่ลูกพี่ปาย สู้ๆนะลูกนะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ปายก็มาเดี๋ยวพี่ปายก็มา ครับเดี๋ยวพี่ปายก็มา โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณเสียมากเลย
ครับผม ครับผม อยู่แล้วว่า